ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวย เก้าไวดีวิถีไทยนะครับนะประจำวัน ประจำวัน เสาร์ที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะทำการแข่งขันกันในเวลาประมาณสัก บ่ายสามโมงต่อจากช่องสามนะครับถ่ายทอดจากเวทีเมืองจิตเมืองนนท์โดยช่องเก้านะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกก็ต้องบอกกับทุกท่าน ทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ หลังช่าง ก็ยังอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรก็ไม่ได้มา วิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าขึ้น YouTube ให้กับทุกท่านแล้วนะครับนะสำหรับรายการมวยช่องเก้า สัปดาห์นี้วันเสาร์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเปลี่ยนถอนแทนเกือบทั้งรายการนะมีเพียงคู่เอกคู่เดียวครับที่เป็นมวยในรายการส่วนคู่อื่นๆอีกสามคู่นั้นก็เปลี่ยนถอนแทนกันทุกคู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเพื่อช่องก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับถ้าเกิดว่าผมทำใบเขียวออกมาหรือว่าฟันธงหลังช่างชนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามจะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็สามารถทำได้สองช่องนะครับนะโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีซึ่งเป็นรายการที่ถือว่ายากสุดๆนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ผมเองก็สามารถที่จะฟันธงหลังช่าง ชนะทั้งสี่คู่นะสมาชิกมวยหูผมหรือว่ากลุ่มลายเสียงกลุ่มลาย ใบเขียวอะไรต่างๆนี่ก็คงจะ มีความสุขชื่นมื่นกัน เป็นอย่างดีนะครับนะเพราะว่าช่องเจ็ดนั้นใครฟันธงหลังช่างชนะ สี่ศูนย์ ก่อนมวยชกนี่ชนะ สี่ศูนย์ นี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ เพ <coughs> ราะว่ามวยนั้นยากสุดๆนั่นเองนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้ามวยตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะตัวนุ่นตัวเชียร์มาช้ามวยสมัยใหม่เข้าช้าก็ราคานี่ก็จะแพงแล้วก็จะต้องไปไล่ต่อไล่บัฟเกทับบัฟแหลกราคาคู่ต่อสู้นะครับนะถ้าเกิดว่าได้ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่าเสียนี่ก็จะเสียหนักไม่คุ้มได้นะครับนะก็ถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะมีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเตรียมข้อมูลมวยก่อนชกข้อมูลอะไรต่างๆนี่โดยละเอียดก็ผมภาคคนเดียวนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับสัปดาห์ละสามร้อยมวยหูที่ฟังเฉพาะวัน อาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาท และก็รายสัปรายวันก็วันละสองร้อยบาทรายเสียงมีสองกลุ่มนะครับนะรายเสียงฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ก็เดือนละสี่ร้อยบาทและก็รายเสียง วี ไอ พี เดือนละเจ็ดร้อยบาทฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ความไวระดับ ห้าจี อ่าเป็นรองมวยหูเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็เดือนละเจ็ดร้อยบาท สำหรับท่านใดที่ต้องการใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับนะใบเขียวนี่ก็เดือนละสามร้อยใบเขียวก็คือ ฟันทองหลังชั่งมวยชอบหลังจากที่ชั่งน้ำหนักแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งข้อมูลมวย คือมวยเนี่ยขึ้นไปก็สามารถที่จะลุ้นเชียร์ได้ก่อนแล้วก็มีราคาดีที่ก็แต่งตัวได้ก่อนนะครับนะก็ดูว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นข้อมูลนะครับนะเพื่อที่ประกอบการตัดสินใจหรือว่านำลุ้นนำเชียร์นะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ทำงานจริงจังให้กับสมาชิกนะครับนะ แล้วก็อย่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่พลาดคลิปใหม่ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับในเช้าวันเช้าวันอาทิตย์มีเวลา ผมก็จะมาฟันทองหลังช่างให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็จะไม่ได้มาฟันทองหลังช่างช่องเจ็ดให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านกดแจ้งเตือนไว้นะครับเมื่อผมฟันทองหลังช่างของช่องเจ็ดมันก็จะแจ้งเตือนทันทีท่านก็จะไม่พลาดนะครับนะ เพราะว่าช่องเจ็ดนั้นผมเน้นเป็นพิเศษนะครับนะบางครั้งบางคราวนี่อย่างอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เฉพาะวิเคราะห์ช่องเจ็ดช่องเดียวนี่ใช้เวลาถึงหนึ่งวันเลยเพื่อที่จะให้สมาชิกนั้น สามารถที่จะสู้กับมวยหูเจ้าอื่นได้นะครับนะแล้วก็ลุ้นเชียร์กันได้เปรียบแล้วก็ภาคในเวทีช่องเจ็ดด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อผมหรือว่าต้องการที่สมัครแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก หรือ หมายเลขเบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์กลางนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด สามารถโทรสอบถามหรือว่าสมัครได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับรายการก้าวมวยดีวิถีไทยเป็นการพบกันระหว่างธนแดงโลมาออโต้อาวันพบกับธนขฝ่ายนมลชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมวยคู่นี้ทางด้านของโลมาออโต้อาวันก็เป็นมวยมาแทนนะครับส่วนทางด้านของชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวเป็นมวยในรายการนะครับเป็นพิกัดเดิมจะชกทางด้านของชัยมงคลจะชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์แต่ว่าพอทางด้านของโลมามาชกเป็นมวยแทนก็เลยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะทางด้านของโลมาก็มาแทนทางด้านของจอมทัพปอผ่องพัฒน์นะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงโลมานี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดทนายเชือกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะเป็นมวยที่ไม่ค่อยขยันอาวุธเท่าไหร่ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของโลมาออโต้อาวันปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดยโสธรเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำถ้าไม่ใช่เป็นมวยแทนนะครับก็จะชกอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะแต่พอเป็นมวยแทนก็เลยมาชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าครั้งก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับนัดนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะยืนครบห้ายกแหละเพราะว่าไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับปีหกหกชกไปสามครั้งก็ชนะสองและก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนแรกกับฝ่ายเมืองชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการนี่นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับวุฒิของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะก็เป็นมวยที่ทรงมวยนี่จะขยันนะขึ้นไปนี่ก็ใส่ได้ก่อนเลยครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ขยันอาวุธน่าจะมีราคาออกนำก่อนนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชัยมงคลอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากลพบุรีนะครับก็สูงยาวแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนะซ้อมอยู่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบปอนด์นั่นนี้คู่ชกมาแทนก็เลยชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ถือว่าสบายขึ้นอีกนิดหนึ่งปีหกหกนี้ชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะคะแนนคู่ชกนี่หนึ่งครั้งแพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่ ก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้แพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็ชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบครั้งเคยชนะนกคู่ชกสี่ครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้นกสามครั้งในยกที่สาม สี่มากที่สุดเช่นกัน ก็ดูว่ามวยคู่นี้นี่สภาพการเตรียมฟิตซ้อมนี่ทางด้านของฝ่าย ชัยมงคลนี้น่าจะได้เปรียบนะแล้วก็ชกเป็นใหญ่กว่าด้วยนะครับนะร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดส่วนทางด้านของคู่ชกนี่ถ้าชกปกติก็ร้อยสี่ ร้อยห้าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชกเวทใหญ่กว่าประมาณสัก สี่ห้า ปอนด์นะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของชัยมงคลซูจิโมบีเกียวมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะขึ้นไปก็ใส่ได้เลยเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนนะครับนะมีราคาดีๆสี่ห้าหนึ่งเราก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนกินสบายๆนะครับนะชี้ตัวชอบประชักก็จะชอบไปที่หน้าของชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงปืนยูฟ่าบุบเด็กเสียกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์ สอสกุลสิงห์นะครับมามวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าปืนบูมเด็กเซียนนี่ก็ขยับมานะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ไม่ได้ชกนะครับนะสัปดาห์นี้ก็เลยมาชกสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับทางด้านของปืนบูมเด็กเซียนนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมแต่ถ้าขึ้นไปนี่ก็เป็นมวยที่ขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านปืนบูฟ้าบูมเด็กปืนบูมเด็กเซียนในอายุ สิบหก ปีจากโคราชนะครับเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะนัดนี้ชก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมาถึง สิบสอง ปอนด์เลยนะครับแต่ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว หก ครั้ง เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สาม ครั้ง เป็นการแพ้น็อกในยกที่ สาม ถึง สอง ครั้งนะครับแล้วก็เคยชนะน็อกชก สอง ครั้งในยกที่ สี่ ปี หกหก ชกไป สอง ครั้งก็ชนะน็อกทั้ง สอง ครั้งตลอดทั้ง หก ไฟท์ที่เวทีเมืองกรุงก็ชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้ทั้งหมดด้วยนะครับ ส่วนด้านของฝ่ายเมืองสิงห์พยัคฆ์สสกุลสิงห์นี่ก็เป็นมวยใหม่ๆนะครับในชกเมืองกรุงก็เพียงครั้งสองครั้งเองก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะแต่ว่าความเป็นมวยนี่ผมดูว่ายังเป็นรองนะครับนะชอบรับอาวุธของผู้ชกอะนะคิดช้าทำช้าดูว่าจังหวะนี้จะเป็นรองนะครับนะก็อาจจะไม่ครบยกได้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์นะครับพิจารณาให้ทางด้านของปืนยูฟ่าบูมเด็กเซียนมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงคชสาร บี ซี เค ยิมพบกับทางด้านของฝ่ายนนเพชรกฤษดาภาคยก ที เอส นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะครับนะก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงคชสารนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือวูหมุนเข่าในครับลูกรับได้เก็บการวุฒิของทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทางไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนี่ ทรงมวยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็อาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านคชสารก็อายุ ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดตากเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด นัดนี้ชก หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับปี หกหก ชกไปเพียงครั้งเดียวก็ชนะนกคู่ชกด้วยศอกในยกที่สี่ชกเมืองกรุงมาแล้ว สิบห้า ครั้งเคยชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง สาม ครั้งในยกที่ สอง สาม สี่ แล้วก็แพ้นกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับนะสำหรับทางด้านของคชสารนั้นเป็นมวยที่มีศอกที่ออกได้อันตรายมากๆชนะนกคู่ชกนี้ก็ชนะนกด้วยศอกมาโดยตลอด ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรกฤษดาพักยกเยปัจจุบันนี้ก็ อายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จากจังหวัดพิจิตรเวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ปี หกหก ชกไป สี่ ครั้งก็ชนะ สอง และก็แพ้ สอง ครั้งเป็นการแพ้นอก หนึ่ง ครั้งในปีนี้นะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สิบสอง ครั้งแพ้นอก สอง ครั้งเป็นการแพ้นอกในยกที่หนึ่งและก็ยกที่สอง และก็ยังไม่เคยชนะนอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเพชรกฤษดาไม่น่าจะชนะนอกทางด้านของคชสารได้นะครับ ทางด้านของเพชรกฤษดาก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยฝีมือบุกบุญเข่าในครับลูกได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของคชสารซึ่งเป็นมวยทรงเดินนะครับนะก็ดูว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนนะครับส่วนทางด้านของเพชรกฤษดาก็ประเภทตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้นี่ก็ดีนะโต้ดีครับแต่ว่าอาวุธมวยนั้นไม่หนักไม่แรงแล้วก็ไม่เคยน็อกใครนะครับผมเลยอ่านว่าถ้าชนะทางด้านคชสารไม่ได้นี่ก็ต้นๆน่าจะเป็นรองนะครับนะเข้าคชสารก่อนมีโอกาสที่จะฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกหรือว่าแตกได้ก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรกฤษดาเพชรกฤษดาแพ้น็อกสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่หนึ่งแล้วก็ยกที่สองนะครับเพราะฉะนั้นผมอ่านว่าสามยกแรกนี่เข้าคชสารน่าจะได้เปรียบถ้าเกิดว่าทางด้านของเพชรกฤษดาจะชนะก็จะชนะด้วยเข่าในในยกท้ายๆเราก็คงออกตัวเก็บสองข้างสบายๆไปแล้วนะครับพิจารณาให้ทางด้านของคชสาร บี ซี เค ยิมมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้เห็นว่า ทั้งคู่เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันและก็ถ้าเกิดว่าต้นๆเอาไม่ลงปลายๆนี่อาจจะแพ้เข่าในของทางด้านเพชรกฤษดาได้เช่นกันนะครับนะชิดตัวชอบกำลังช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของคชสาร ซี บี เค ยิมนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านข้าวแดงชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับด้านข้าวฝ่ายนวลเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นเพียงคู่เดียวของรายการ ในนัดนี้ครับที่เป็นมวย มวยเขาเรียกว่าเป็นมวยในรายการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงชาละวันหยกขาวแสนชัย ชาละวันหยกขาวแสนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับรูปได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงและก็หลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่จะดีกว่านิดๆนะครับนะแต่ว่าวงในจะเป็นรองทางด้านของชกเล็กน้อยนะครับวงนอกนี่ดีกว่าแน่นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชาละวัน ก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากบุรีรัมย์นะครับเวทน้ำหนักที่ชกประจำปล่อยๆนี่จะ หกสิบ กิโลนะน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ปี หกหกนี่ชกไป สี่ ครั้งก็ชนะ สอง ครั้งและก็แพ้ สอง ครั้งนะครับนะมวยทั้งคู่นี่ก็เคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาคนละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบ ครั้งได้นะครับนะเคยชนะพวก เจ็ด ครั้งในยกที่สาม สี่ไม่สุดแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็เป็นมวยขวาครับ รูปร่างดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พื้นเพเดิมของทางด้านเพชรแปดริ้วนี่เป็นมวยเข่าในล้วนๆนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังนี่ประสบการณ์มากขึ้นอายุมากขึ้นก็มีฝีมือ ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับนะอยู่ที่สภาพร่างกาย ทางด้านของเพชรแปดริ้วปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากลพบุรีน้ำหนักปล่อยๆนี่จะน้อยกว่านะจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ปีหกหกชกไปสามครั้งก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้ง แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งชกมากรุงมาแล้วหกสิบครั้งชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งในยกที่สาม สี่และก็เคยแพ้น็อกคู่ชกในเวทีมากรุงสี่ครั้งในยกที่สาม สี่และก็ห้านะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ เจอกันสองครั้งครั้งแรกนี่เป็นทางด้านชลวันชนะนะครับครั้งที่สองนี่เป็นเพชรแปดริ้วนี่ก็ชนะ ชนะนี่ชนะด้วยวงในนะวงในนี่ขวางหน้ายัดไส้นี่ก็ดูว่าจะดีกว่าวงนอกนี่ก็จะคู่ขี้สูสีนะครับนาเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นี่ก็ดูว่าทางด้านของเพชรแปดริ้วจะชกสบายกว่านะครับนะส่วนทางด้านของชาละวันนี่ก็เวทพิกัดน้ำหนักปล่อยๆนี่มากกว่าสองกิโลกรัมโดนบีบลงมาชกกลางวันหนึ่งร้อยยี่สิบสามผมดูว่าปลายๆนี่จะช้ากว่าทางด้านของเพชรแปดริ้วนะครับเวลาประกอบในขวางในยัดไส้เดินแทงกันแล้วปล้ำฟัดรัดตีกันไปมานี่ดูว่าทางด้านของเพชรแปดริ้วดีกว่านะครับนะรูปเกมคงไม่ต่างไปจากของเกมการชกในนัดที่ผ่านมานะครับนัดล่าสุดที่คู่ทั้งคู่ชกกันวงนอกนี่คู่ขี้สูสีเลยแต่พอประกบในปั๊บนี่ทางด้านของเพชรแปดริ้วมีขวางหน้ายัดไส้แล้วก็มีปล้ำฟัดรัดตีไล่แขนดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการวันเสาร์ มวยดีวิถีไทยนะครับนะมวยเปลี่ยนถอนแทนกันถึงสามคู่ถ้า หลังช่างมีข้อมูลแบบไหนดีๆก็สมาชิกก็อย่าลืมที่จะ นำมาเปรียบเทียบใช้กันด้วยนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามวยถอนมวยแทนสามคู่กันแบบนี้การวิเคราะห์ล่วงหน้าของผมก็อาจจะลดความแม่นยำลงไปนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ